สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ย เดี๋ยวฟ้าแลบ ฟ้าร้อน ฟ้าน่ะร้อง รอบนี้ ลั่นตั้งแต่ตอนตี 4 กว่าตี 5 ไป อันนี้ตอนเช้า ประมาณนี้เลย มีลม เด็กน้อยจะไปโรงเรียนได้ไหมนี่ เอ้ย นั่น โอ้ ลมแรงอยู่ค่ะทุกคน อุ้ย ฟ้า โอ้ย ลมแรงแท้ เดี๋ยว เดี๋ยว ตายแล้ว ตายแล้ว ไม่น่ามีลมเลย เดี๋ยว เดี๋ยว ปิดหน้าต่างก่อน ไม่น่ามีลมเลย ฟ้า ว่าจะถ่ายให้ดู ฟ้าแลบแผลบๆ อยู่ เสียงฟ้า ได้ยินไหมคะทุกคน ไม่กล้าเปิดประตู ฟ้าแลบ ถ่ายอยู่ตรงในครัว ลมแรงอ่ะ ทางนี้นะมองไม่เห็นทางหน้า ลมแรง ฟ้าร้องครึ้มครึ้มตั้งแต่ตี 4 กว่า ที่แรกนึกว่าเสียงรถ อุ้ย ฟ้าแลบ แค่นี้ก่อนนะคะ ฟ้าแลบ